สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของน้าคำภาเพิ่นฝันว่าได้ปลาถึงสองคืนซ้อนนะครับเพิ่นได้แบบใดเพิ่นจะตีตัวใดแต่ว่าเพิ่นตีแปลกบ่คือหมู่ลองไปรับชมรับฟังกันเลยครับว่าเพิ่นตีตัวใดคือตีแปลกแท้ไปกันเลยครับ
อย่าจังใด
อ่ะสวัสดีน้าคำภาครับ
สวัสดีจ้า
ครับอยากอายกล้องพี่น้องเอ้ยนะถ่ายดูเด้
หัน หันหน้าหนีเตยอยู่เอาอียายเฮ็ดหยัง
ถ่ายดูเด้เนาะเอาถ่ายดูดิแม่ตุ้ยอยากอายอยู่
เอ อ
หันหน้ามาเพิ่นหันหน้าไปทางข้างโอ้ยสิยายว่าซั่น
เงินเอ้ามันก็สู่แนวมื้อนี้เนาะ
เออ
เออ
เอาหันขางว่าหันขางว่าตัว
เห็นว่ากันจังซี่เว้ย
อ่าไปก็ได้
โอ้
เออหันขางว่ารอดว่าสั่นบ่เป็นหยังดอกเอาเก่าล่ะ
ย โอ้ย
พอจะได้ฝันนำพอน้าคำภาเราฝันแม่นเด้อ
เออ
ฝันแม่นอยู่โดนแล้วมีฝันเออน้าคำภาผมไปซื้อมาแล้วเด้ของยายเนี่ยแม่กูลืมมาอีกแล้ว
ยายใดยายเจติ
เออต้องเอาไหมเออเอาฝันไว้ล่าสุดก่อนก็ได้นะครับ
เอ้าวันว่าเป็นตึกแหสาป่านี่ล่ะก็ไปพอกันไปหลายก็ถึงปลาถึงปลาคอถึงปลาหยังนั่นเป็นนั่นเนาะลงไปเนาะศึกษานำสานี่
มันก็ ฝันเห็นปลา
วันเห็นไปตึก
เดี๋ยวว่านแหงุ้มเอาได้แหมาน่ะ
อันนี้ก็ยังคิดว่ามีแปดอยู่อันนี้
เออเขาก็จับก็อย่าจูบน้ำนี่ก็ทั้งว่านเนาะพร้อมทั้งกันจังไดบ่ได้จับโอ้ได้บักหลาย
อืมในฝันเจ้าว่านแหเจ้าได้งุ้มในแหน้ำบ่
จับปลานี่ล่ะ
เออ
วันว่าได้จับปลา
เราเรียกว่าจับปลานึงที่ล่ะ
ว่า ไอ้ว่านแหไปแล้วมันจะมีหกอะนะเข้ามา
ฝันว่าได้จับปลา
เออ
เออมีแหหามันจะเป็นแหหกสินะ
ได้บ่บัด
เออก็ได้บักหลายแล้วเนาะจับปลาไหม
เออฝันว่าจับปลาได้บักหลาย
เจ้อื ม
ได้หลายก็ฝันดีตั่ว
ดีแล้ว
สองคืนติดต่อกัน
ติโอ้ฝันแบบ
บ้าน
อ่า
เก่านี่
นะ
ฝันแบบเก่านี่สองคืน
แม่นคืนเดียวเออสอง
อืม สองคืนฝันแบบ
คืน
อื
เดียวกัน
เดือนเดียวกัน
มมันธรรมดาเลยเนาะ
บ่เคยฝันจังซี่จักเที่ย
ฝันได้จับปลา
เขาว่าฝันสองมือซ้อนสามมือซ้อนเนี่ยถือรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
อืม
หาซื้อรถ
<laughs>
ว่าหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ดีอยู่
ฝันว่าจับปลาปลาอีสานเจ้าของเขาอยู่หม้องใดเนาะ
เออก็อย่าบ่ฮู้ล่ะไปจับเตืองตึกแหทั้งจูบปลาน้ำนี่ล่ะหม้องใดก็อย่าจูบหมาก็
อืม
นั่นไปว่าจูบนำกันนี่ล่ะก็วันรุ่นก็มาวันรุ่นมา
อ๋อไปจูบปลา
เห็นเพิ่นแล้ว
ฝันว่าไปตึกแหนี่ล่ะได้บักหลายไหม
อืม เจ้
ได้ปลาพวกปลานิลปลาหยังนี่ล่ะ
ตอนนี้ประคอ
ปลานิลปลาตะเพียนไปเองซั่นื
อ มเจ็ดแปดความแล้วเนาะสิว่าเก้าอีกบ่ฮะ
จับปลา
ไปเองซั่นล่ะไปวางนี่แต่ผมมีแต่
หน้าว่าไหนหน้าเคยฝันแบบนี้เคยถือตัวไหนเคยมีบ่
ฮะ มันก็เว้าเรื่องว่าคนที่เสียบ่เสียก็เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เออเอาเอาตามเจ้าเลือดที่ผู้ฝันนี่แหละ
มักเก้าเจ็ดไหล
อืมเคยฝันแบบนี้เคยได้แบบนี้เห็นปะ
เคยเคยได้แบบนี้
นั่นเห็นปะเฮาตามเพิ่นเด้
เก้าเจ็ดติ
เก้าเจ็ดอืม
แม่น
อืม
ก็
โอ้เก้าเก้าเจ็ด
อืม
มันสิมาย้อนรอยคือจังอันงวดบ่หนึ่งเดือนสามหกกันติ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
เอ้าก็เคยฝันจังซี่ล่ะมันก็มันเป็นจั่งใดแค่นั้นแล้วมันก็บอ้กบ่แน่นอนบ่ได้
โอ้ โอ มันก็บอกไว้เนาะเพราะว่าเพิ่นเจ้าของความฝันมันก็ได้แบบนี้
ฝันเนาะมันก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่า
อืม
โอ้ย
มันสิออกตัวใด <laughs> รวยตายติ
ผู้สิมันก็ ถือว่าประเทศตัว
แม่นแต่ว่าสองขึ้นซ้อนเหมือนเด้
สองคืนซ้อน
อ่าสิว่า
คืนฝันว่าทีแรกก็ไป จับปลาอยู่สานี่ล่ะจูบปลากันแล้วแล้วบ่รู้ว่าอยู่สาใด
เอาฟันสองเด้อ
ก็
ฟัน
ฟันสองก็เลยไปตึกแหนี่เด้ได้ปลาบักหลายนี่เด้
อ๋อ ที่แรกถึงแหเนาะ แหหกเลยเนี่ยมันสิมีหกรวมนำ หกหกแปดวะ
จักแล้วอันนี้เอียงอยู่เรื่อยเด้
อืม
เด้อเออ เพราะว่า
มันมาเข้าตัวเดียวกันเด้
เพราะว่าแหที่เป็นหกนะได้ปลาบ่หลายแหวันแหได้เป็นหก
อืม
เคยฝันว่าจั่งซี้ก็จะบ่ฮู้ว่าจั่งใด
เอามันก็ ก็ตีเก้าเจ็ด
เพิ่นว่าไงเพิ่นเคยฝันแบบนี้เพิ่นเคยตีเขาเจ็ด
ติ ฝันแบบนี้แล้วตีแบบเก่า
เออเพิ่นเคยได้แบบนี้นะความหมายเพิ่นน่ะ
ฝันแบบนี้
แต่ว่าคือเอาสิเอาจังซี่นะครับว่า
อันนั้นมันเคยออก
เก้า
ข่อยยังงงน้ำเจ้าจังหน่อยนึงเอาฝันแรกก่อนที่ก่อนที่ฝันปลาเนี่ยฝันแรกของปลาเนี่ย ฝันว่าไง
ชีวิตตีใส่กันไว้ดิ
โอ้ก็ยังว่า ฮะ
ว่าฝันแรกเขาก็ฝันแรกเรื่องปลาก่อน
ก็เว้าเรื่องว่าก็จูบปลาจูบ
ฝันแรกฝันแรกคือจูปลาเนาะ
เออ
ถึงงมปลาได้หลายเลย
นี่บ่ ซื้อปลาได้จับปลาบักไหล
เออ
เดี๋ยวจับปลาบักไหลนี่เดี๋ยวปูทั้งปลาขอทั้งปลานิ่นหลาย
วันนี้ฝันที่สองเนี่ย
ก็นั่นล่ะก็เลยว่าฝันว่าไปตึกแห
เอาเรียบเรียงไปหน่อยเด้อ
อืม
ตึกแหตึกแหอยู่ น้ำที่ว่าเขาเจ้าลงหนองนี่ล่ะลงหนอง
โอ้อันหนึ่งอันหนึ่งงุ้มปลาอันหนึ่งถึงแห
อันนี้ง่มป่าเพราะว่าเพิ่นไปอัน สูบน้ำ
เออ อืม
คืนแรกนี่ว่าฝันว่าไปจูบนะจูบปลาอยู่ศาลอยู่ไสที่นั่นล่ะ
สูบน้ำเอาปลา
แค่นั้น
อืม เพิ่มสามตัวเลยได้นะพี่ลี่ เพราะว่า
เก้า
มันต้องมีหกเนาะแหเนาะแหหายหกเนาะ
แม่น
ก็แล้วแต่แหล้ว
มันสิหกยังเหรอ
หกเจ็ดเก้า
แหมันแม่นสองตัวเด้เป็นห้ากับหกเด้
แหเป็นห้าเป็นหก
หก เอาหาหกแปดไป หาหกแปด เห็นปลาเด้
อืม
อืม
ห้าหก
แหหกแหหกแหห้า
อืม
อืมปลาไอ้เจ็ดแปดกอไปแล้วเนาะแปดห้าเนาะห้าแปดเนาะ แล้วก็หกแปด
นั่นล่ะก็ฝันว่าจูบปลา
ห้าแปดหกแปด
อืมหกเจ็ด
จูบปลาแล้วจับปลาปลาบักหลายเนาะก็จั่งใดได้เนาะ
อ่ะซ้ำนี่ละ
แปดห้า หกแปด
อืมไอ้เจ็ดแปดกอไปแล้ว พี่น้องเสียวกันแล้วแต่เด้อเอาบ้างเหรอ เขียนไปโลดเขียนไปโลด
มันสิบ่หลายตัวพุ่น
ว่าเขาวงเอา
มันหลายตัวเนาะ
เออเจ็ดแปดน่ะ
มัก มักตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะเนาะ
เจ็ดแปด เออ พอเสียววงตามนะคำพาได้ป่ะน่ะ
มันมักเจ็ดเก้าติ
เออมาเขียนเขาอยู่วงเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเพิ่น
เจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
อืม เอาตามตัววงนะพี่น้องอันนี้เขาตีตัวกันนะชื่อเพราะว่าว่านแหนะมันมีหก
ฝนตกแล้ว
อืมแต่ว่าหมารวยก็มักนี่แล้วหมารวยมักหมารวยก็สิมักแปดห้า หกแปดทำนี่ละเอาแต่ว่าตามนางคำพาขึ้นเน้นเน้นตัวนี้เน้นชุดบน
โอ้ยอย่าไปหาเน้นบุญหลายเถาะ
มันไปหาเน้นแล้วก็
ฮะ จะไปเน้นเด้
อย่าไปหาเน้นว่าบุญนั่นหลายเถาะ
ว่าหมายถึงว่าเน้นเอาของเจ้านะ
เออ
เขาสิด่าข่อยว่าเรียกข่อยเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดหลายตัวแท้ เพิ่นคือบอกตัวเดียวเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะ เขาว่าเน้นหมายถึงว่าเป็นของเจ้าของความฝัน แต่ว่าตัวข่อยนะว่าปลามันนี่เป็นแปดห้า หกแปดหกเจ็ดจังซี่นะ เจ็ดแปดเพราะว่าจับปลาเด้นะครับ แต่ว่าเจ็ดแปดออกไปแล้วนะ เขาก็เลยว่ามันต้องเป็นแปดห้าบ่แปดห้าก็เป็นหกแปดเพราะว่าเนี่ย แต่ว่าตัวเพิ่นเคยฝันแบบนี้เจ้าของความฝันเนี่ยเพิ่นได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ก็เลยเน้นให้ว่าเป็นของเพิ่น อ่าจะไปเน้นหมอรวยแต่เขาด่าหมอรวยนั่นแหละ <laughs> หมอรวยผู้ได้ผู้ฝันเนาะ เห็นว่าล่ะนะครับเอาตามเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นเคยฝันแบบนี้เพิ่นว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับพาเน้นมาตัวเดียวนี่แหละส่วนหมอรวยตีซอยห้าหกแปดนะครับ อืมก็ตัดแปดห้าหกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดนะครับให้โชคให้มาหน้าหน้าคำพาเด้อนะครับเพิ่นฝันว่า ได้ปลาสองขึ้นซ้อนเนาะคืนแรกเนี่ยไปสู่ปลานะครับได้ปลาบักหลายนะครับงุ้มซอยเขาเจ้าได้บักหลายฝันสองในว่านแหเนาะ ว่านแหก็ได้ปลาบักหลายกันนะครับ ก็ถือว่าฝันดีครับอยู่เด้ หน่อยคนได้จะฝันดีเสียนะครับ วันนี้ก็โชคให้มาน้ำหนักคำพาเด้อนะครับ เอ้าไม่เก็บใช่ละนางคำพา
ไปบ้านยาย
เรียนมานได้บ่
แม่น
ข่อยว่าสิไปฝันน้ำเล่าอยู่ข่อยสันใดน้ำเล่าอยู่มัน
<laughs>
<laughs> เราก็มีแต่เอาน้ำพยาพาเราฝันดีกันแล้วกันแล้วก็สุขใส่แต่เจ้าแล้ว
ยังว่าอุ้ยยังสุดเลยใส่แล้วพุ่น
เออสุขใส่แต่ผู้เดียวเด้แต่ของมันย่อมเอาเด้นะเก๋ <laughs> แล้วก็ออกดูเนาะแล้วก็อยากปั้นผัวแล้วดังนะ
โอ้ย
ม่วนม่วนบ่ม่วนคือเหิบๆอยู่ซื่อนี่
เด้
เฮ็ดหยังมโหรีอันบ้าอันไอ้บ่าวติ
ลองเครื่องวะ
<laughs> เห็นบ่ มโหรีไผมื้อนั้นแหม
เออเขาต้อง นั่นเด้
เพิ่นแหละบ่สนใจเด้อใส่หัว
เออ เออ <laughs> อัน
บ่ไปบ่ไปเต้นนำเขาติ
น่า ได้ปลาส่วนนี้เป็นปลายังก่อนในฝันเนี่ย
ฮะ
ส่วนนี้เป็นปลายัง
ทั้งปลานิ่ทั้งปลาคอ
ปลาหยัง
ปลานิ่มปลาคอแต่แล้วปลาไม่เจ็ดเนาะ
ปลา ปลาหลายอย่าง
ว่ามันสิว่าไงได้ปลาดุกก็ตั้งหากเด้ ปลารดก็ตั้งหาก
บ่ค่อยได้เด้ปลาดุกบ่ค่อยได้บ่ได้เลย
อืม
ปลาดุกบ่ได้เลย
มันนี่เป็นปลาไม่เจ็ดนะแต่ฟังดีๆเนี่ย
เออเพิ่นได้ปลามีเจ็ดเพิ่นว่า
นี่แต่
เออ
ปลาดุกบ่ได้
ปลาไป
มันแม่นปลาดุกมันบ่แม่นปลารดมันบ่แม่นปลาไหลนะ
ปลาดุกบ่ได้เพิ่นว่า
เป็นปลาไม่เจ็ดนะครับ หรือพี่น้องสิมักแปดเจ็ดหกเจ็ด แปดเจ็ดก็ได้ แต่ว่าตัวเพิ่นเจ้าของของฟันเนี่ยเคยฟันแบบนี้เคยถือเลยบ่ครับเนี่ย เก้าเจ็ดเนี่ย
มันก็ ซื้อบางเทื่อมันบ่มีเงินหลายก็บ่ได้ซื้อ
บ่มีเงิน
ส่วนมากก็พวกว่าก่อนแล้วก็ฝันแบบนี้แหละ
ถือเก้าเจ็ด
ทั้งบ่ซื้อเก้าเจ็ดน่ะทั้งบ่ซื้อทั้งบ่ซื้อมันบ่มีเงินช่วงไหนมันออกอยู่ช่วงหนึงจำบ่ได้
ถือกี่เหรีย มันออกปะ หมายถึงว่าฟันแบบนี้มันออกเก้าเจ็ดอีหลีเตะ
ออกเคยออก
เออนั่น เออที่แม่นความเพิ่นละพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาว่าอีกทีนึงนะครับนางภาพมันย้ำแล้วว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้มันออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อนะครับ ส่วนหมอรวยตีซอยนะครับคือห้าหกแปด ตัดแปดนะครับหกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปด อย่าว่าหมอรวยนะครับขออนุญาตตีซอยกันเพราะฝันบางที่ก็ต้องตีซอยกันเนาะ วันแหนะว่ามันจะเป็นหาเป็นหกก็ได้นะครับ หาก็คือแปดหารว่าล่ะไอ้หกก็คือ หกแปดองสี่นะหกเจ็ด เจ็ดหาก็ได้เออลืมคือลืมเจ็ดหาวะ หลายตัวเอาจะไรน้อยได้ถึงได้
หลายตัว
เออ มาเจ็ดหาก็เชื่อรถเนาะอะไรไม่ดีมันมันเป็นเจ็ดหากันเด้อนะครับ
หลายตัว
เพราะว่ามันเป็นปลาไม่เจ็ดนะลืม ลืมเจ็ดหาดีเลยเราดีเถอะ ก็อยากลงอยากยันถึงได้
หลายตัวหลายเนาะ
เอาจำเอาเด้อพี่น้องเจ็ดหามักอีกตัวหนึ่งอยู่ดอก ลงมาครบ อืมเฮ้ยข่อยลงหนึ่งมันไปชิดากระด้าเหรอวะมุดเอา
เอา
ข่อยมักไหม
<laughs> เอาไปมาตึกก่อนตึกกันก็ตาย
เออ เอาเอามักมักพี่น้องมองเลยมักเจ็ดหาปลาไว้ตัวเดียวซ้ำนี่ล่ะชิดากระด้าเพราะว่าเจ็ดแปดออกไปแล้วนะคือสิว่ามีผู้มักอยู่แล้วเนาะเจ็ดแปด
เจ็ดแปดมันออก
เอาเจ็ดหาไปแทนซะอ้าวโจกโจกมันมาน้ำหนักข้าพาเด้อนะมึงวันนี้ขอโทษขออภัยตีหลายตัวเนี่ยนะครับน้อมรับคำจมคำด่าเด้อนะครับอดเอา <laughs> ว่าเลยก็สิอดเอาดอกเอาขอบคุณหลายๆครับสำหรับนาคำภาก็ฟันดีๆแวกฟันพี่น้องเอซี่ชงมันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยอัด